อ่ะเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยเรนคิดว่าเกี่ยวกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนบลูมเบิร์กชมไทยว่าเขาจัดการเรื่องเงินเฟ้อได้ดี
อะไรนะ
บลูมเบิร์กชมไทยว่าจัดการเงินเฟ้อได้ดีค่ะเอาอีกรอบไหมคะ
มันฟังแล้วมันแสลงหู
<laughs> ถ้างั้นใครฟังไม่ได้อุดหูไปเลย
เออเนี่ยนะ
นะคะ
นี่นี่นี่ไม่ใช่ในเมืองไทยนะบลูมเบิร์กสำนักข่าวระดับโลกเลยนะ
บลูมเบิร์กอ่าแดเนียลมอสค่ะเป็นคอลัมนิสต์สายเศรษฐกิจเอเชียของบลูมเบิร์กนะคะแสดงความคิดเห็นถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยในบทความค่ะโดยเขาบอกว่าเมื่อบรรดาธนาคารกลางประชุมกันเกือบทุกวันเพื่อแสดงความมุ่งมั่นในการต่อสู้กับเงินเฟ้อมันทำให้ผมคิดถึงประเทศไทย ไม่ได้คิดถึงรีสอร์ทหรือว่าอาหารเลิศรสแต่เป็นความสำเร็จที่ไม่ได้รับการพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องความสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้อย่างอยู่หมัด
โอ้โหนี่ขีดเส้นใต้นะความสำเร็จที่ไม่ได้รับการพูดถึงในเรื่องของการควบคุมเงินเฟ้อได้อย่างนักข่าวต่างประเทศเขาเห็นน่ะ
คุณ คืออันนี้เป็นบทความ ในหัวข้อว่า Outside of Politics Thailand has a good story to tell
อืม
คือคือเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องดีๆที่จะบอก
อืม
นะ คือไม่ได้มองเฉพาะเรื่องของการเมืองแต่ว่ามีเรื่องดีๆและเรื่องดีๆที่เขาว่าก็คือในขณะที่ประเทศอื่นๆแม้แต่อเมริกาหรือประเทศในแถบยุโรปกำลังต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักหน่วงผู้คนยากลำบาก สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมคิดถึงประเทศไทยในแง่ที่ว่าประเทศไทยนั้นสามารถจัดการควบคุมเงินเฟ้อได้อย่างอยู่หมัดแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะโหอย่าว่าแต่
อืม
คุณแดเนียลมอสเลยค่ะแม้แต่คนไทยด้วยกันเองเนี่ยยังไม่รู้สึกถึงเรื่องนี้เลย
รวมถึงสื่อด้วยรวมถึงนักการเมืองนะก็พูดซ้ำๆซากๆอยู่แล้วนะโอ้เศรษฐกิจมันแย่อย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะ
นะคะคือเขาก็บอกว่าตอนนี้หลายฝ่ายมีความพยายามอย่างมากเลยนะคะในการที่จะเข้ามาแก้ไขกับเรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยแต่สำหรับประเทศไทยนั้นก็จัดการได้ดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ครับคือเขาก็ให้เครดิตนะทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับคือมีการเปรียบเทียบด้วยซ้ำไปว่าอย่างธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ย คือมันเป็นเรื่องการประเมินสถานการณ์นะ
อืม
เช่นเขาบอกว่าธนาคารกลางหลายแห่งหลายประเทศเนี่ยประเมินสถานการณ์คำว่าชั่วคราวเนี่ยนะต่างกันไปแต่แต่ของไทยเนี่ยคือประเมินได้ตรงพอประเมินได้ตรงปุ๊บการออกมาตรการต่างๆแบบไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปมันทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์เงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่
ค่ะ ค่ะ
ต่ำลงได้นะครับอย่างเดือนมิถุนายนเนี่ยเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะเขามองแบบนี้ค่ะเขาบอกว่านอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยถูกบดบังจากการกลับมาเติบโตของเศรษฐกิจจีน โดยการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักในภูมิภาคนี้กำลังฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ท่ามกลางจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ปรับตัวดีขึ้น แต่ทว่าดูเหมือนการเมืองไทยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจะไม่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตสักเท่าไหร่ เพราะผ่านมาสองเดือนแล้วประเทศไทยก็ยังไม่มีนายกรัฐมนตรี บทวิเคราะห์นี้ยังบอกว่าอย่าปล่อยให้เรื่องราวทางการเมืองเหล่านี้กลบเรื่องราวที่ดีของประเทศค่ะ
นะผมเติมให้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะเขาบอกว่าประเทศไทยควรจะพูดถึงความสำเร็จนี้ของตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะการเมืองที่ไม่นิ่งเข้ามาบดบังความสำเร็จดังกล่าวจนแทบจะมองไม่เห็น
อืม
โอ้โหนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออเนาะ
มันเป็นเรื่องที่นะคือคนทำงานเนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ยนึกถึงภาพ คุณอาคมขึ้นมาเลยลอยขึ้นมาเลย
ค่ะ
อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ได้รับรางวัลรัฐมนตรีคลังแห่งปีนะครับแต่ว่าสื่อพูดถึงน้อยมาก
ค่ะ อืม
คนชมท่านน้อยมาก
อืม
จริงนั่นก็อาจจะไม่ได้ไม่ต้องการคำชมอะไรแต่ว่า เอ่อมันมีสุภาษิตไทยนะที่บอกว่า เราต้องชมคนที่ควรชม
อืมแต่นี่ไงคือมันก็ย้อนกลับไปที่
นะ
การมองของคุณมอส แดเนียล มอส ที่เขาบอกว่า การเมืองไทยเนี่ยมันอยู่กับการแบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจนกระทั่งทำให้คนอยู่กับการเมืองจนหลงลืมเรื่องดีๆเหล่านี้ไป
อืม เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นเหล่านี้นะครับในการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ถูกไปนำไปเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจของคนจำนวนหนึ่งว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบริหารดีแบบขนาดนี้นะ
อืม
ไม่นับแต่เราดูแค่ว่าไอ้นี่ให้
อืม
สามพัน
อืม
ไอ้นี่ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
ไอ้นี่ฉันไม่ชอบคนนี้ฉันเบื่อ
เออ เออ
ฉันอยากได้คนนี้ อย่างเงี้ย
เนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรก็เราเลือกไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
นี่ลองนึกภาพดูมีคนตั้งคำถามนี่นะ